สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาทำจุลินทรีย์ข้าวบูดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วก็ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ จุลินทรีย์ข้าวบูดนี้ก็จะมีส่วนประกอบก็จะมี น้ำตาลทราย นมเปรี้ยว แล้วก็ข้าวบูดนะคะ ข้าวบูด <laughs> เนี่ยมันไม่เยอะเนาะพิมพ์ได้มานิดเดียว ดี ค่ะ นี่ก็เป็นข้าวบูดนะคะ ค่ะ คือเราจะไม่ทิ้งข้าวบูดพิมจะเอามาทำให้เป็นเกิดประโยชน์ขึ้นนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ คือจุลินทรีย์ข้าวบูดค่ะ แล้วก็มีข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาทำเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำด้วยค่ะ เมื่อกี้ลืมบอก นะคะ เดี๋ยวพิมจะเทน้ำลงไปก่อนนะคะ สำหรับข้าวนี่มันไม่เยอะเนาะ น้ำนี่พิมจะไม่ใส่หมดนะคะ ประมาณ นะคะ เดี๋ยวพิมเทให้ดู เทลงไปครึ่งหนึ่งพอ ถึงขีดนี้นะคะ แล้วพิมจะเทลงครึ่งหนึ่งพอดีค่ะ พอเรา เราก็คนๆนะคะ เราก็คนๆ ข้าวให้ ทั่วนะคะ แล้วก็เราก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้น้ำข้าวออก ให้น้ำข้าวเขา เราจะเทเอาแต่น้ำเขานะคะ ค่ะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ สัก สิบ สัก 20 นาที 15 นาที 20 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยมารินกรองเอาแต่น้ำข้าวนะคะ ค่ะ ก็ได้น้ำ ได้น้ำข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะมากรองเอาแต่น้ำข้าวกันนะคะ ใช้ตัวกรองเลยค่ะ เนี่ย ถ้าไม่มีข้าวบูดเราเอาน้ำซาวข้าว ก็ได้นะคะ แต่นี่ว่าข้าวมันบูดเราคือเราไม่ทิ้งอะค่ะ เราก็เอามาทำปุ๋ย น้ำได้ค่ะ จุลินทรีย์ข้าวบูดก็คือปุ๋ยน้ำนี่แหละค่ะ <laughs> พูดเอง ถ้าจะว่า จุลินทรีย์ข้าวบูด บางคนก็จะไม่รู้เนาะว่าจุลินทรีย์ข้าวบูดคืออะไรก็คือปุ๋ยน้ำนี่แหละค่ะ เหมือน <laughs> น้ำกะทิเลยอ่ะ ขาวข้นเหมือนน้ำกะทิ สำหรับปุ๋ยน้ำนี่เราก็สามารถเอาไปฉีดพ่นทางใบ หรือว่า ลดตรงโคนต้นได้นะคะ ค่ะได้มาแล้วค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะเอาลงกรอกลงในขวดนะคะ การทำจุลินทรีย์ข้าวบูดก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมลอง นำไปทำดูนะคะ ข้าวบูดข้าว ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะคะค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ